โลกของเราสามารถหลุดออกจากระบบสุริยะได้หรือไม่ The Wandering Earth นิยายเรื่องสั้นของหลิวฉือซิน ตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารนิยายวิทยาศาสตร์ของจีนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพัน ฉือซินได้บรรยายภาพในช่วงเวลาที่เปลวสุริยะใกล้ระเบิดว่า ดวงดาวศูนย์กลางของระบบจะขับดาวโลกให้ออกจากระบบสุริยะ ซึ่งคาดได้ว่าจะทำให้โลกถึงกาลอวสาน ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นจินตนาการของโลกนิยาย แต่ทว่ามันก็เป็นคำถามที่ชวนให้เราค้นหาคำตอบ ว่าจริงๆแล้ว โลกของเราสามารถหลุดออกจากระบบสุริยะได้หรือไม่ มัตเตโอ เซริออตตี อาจารย์คณะวิศวกรรมอวกาศแห่งมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ในประเทศอังกฤษกล่าวว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ พร้อมทั้งเสนอแนวทางที่อาจเป็นไปได้ในทางทฤษฎี โลกของเราอาจจะถูกบังคับให้เคลื่อนตัวออกจากวงโคจรโดยวัตถุขนาดมหึมา ที่เคลื่อนที่ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะ และเฉียดเข้ามาใกล้โลก ในการเผชิญหน้ากันอย่างใกล้ชิดนี้ วัตถุอวกาศและโลกจะแลกเปลี่ยนพลังงานและโมเมนตัมให้กันและกัน จนเกิดผลกระทบกับวงโคจรของโลก ถ้าวัตถุอวกาศนั้นมีขนาดใหญ่มากพอ เร็วมากพอ และใกล้มากพอ ก็จะขับให้โลกเคลื่อนตัวออกจากระบบสุริยะได้ ทิโมธี เดวิส อาจารย์อาวุโสด้านฟิสิกส์และดาราศาสตร์ประจำมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟแห่งประเทศอังกฤษ ก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่า ในทางทฤษฎีแล้ว โลกของเราสามารถถูกขับออกมาจากระบบสุริยะได้ ซึ่งเขาเองก็มีสมมุติฐานส่วนตัวของเขาว่า ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีวงโคจรคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามถ้าดวงอาทิตย์เผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดกับดาวดวงอื่น แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดาวดวงนั้น จะเกิดปฏิสัมพันธ์กันอย่างรุนแรง และส่งผลกระทบกับวงโคจรของบรรดาดาวเคราะห์ต่างๆโดยตรง ซึ่งแรงนั้นจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำให้โลกหรือดาวเคราะห์อื่นๆ หลุดออกจากวงโคจรเดิมได้ เดวิสยังทิ้งท้ายไว้ว่า ในอนาคตที่สามารถคาดการณ์ได้นั้น อาจดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะมีความเป็นไปได้แต่ก็อาจก่อให้เกิดความสงสัยและเชื่อได้ยากอย่างมากเช่นกัน การเผชิญหน้ากันของดวงดาวนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก ตัวอย่างเช่น มีการคาดการณ์ว่าดาวกลิสเจ็ดหนึ่งศูนย์จะโคจรเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ในอีกหลายล้านปีข้างหน้านี้ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะส่งผลกระทบกับวงโคจรของบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ และแม้ว่าการที่โลกจะหลุดจากระบบสุริยะนั้น จะอยู่ห่างจากคำว่าเป็นไปได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกหลุดไปจริงๆ และจะเกิดผลกระทบอย่างไรกับบ้านของเราที่เรียกว่าโลก ที่กำลังจะหลุดล่องลอยดำดิ่งสู่ห้วงอวกาศไปตลอดกาล เซริออตตี้กล่าวว่า หากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ โลกของเราก็คงจะลอยไปเรื่อยๆในกาลอวกาศ จนถูกดึงดูดหรือดูดกลืนโดยหลุมดำ และมากไปกว่านั้น เพียงแค่โลกหลุดออกจากระบบสุริยะ ก็อาจจะทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกได้ เซริออตตี้ยังกล่าวต่ออีกว่า มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จะมีชั้นบรรยากาศหลงเหลืออยู่ สภาพภูมิอากาศของโลกนั้นบอบบางมากมีจุดสมดุลบางๆที่ป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์และรังสีจากห้วงอวกาศ ถ้าเกิดความสมดุลนั้นถูกกระทบเพียงน้อยนิด อุณหภูมิก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างมากได้ในทันที ซึ่งเดวิสเองก็ให้ความเห็นในทางที่สอดคล้องกันว่า จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใด รอดจากหายนะจากการที่โลกหลุดออกจากระบบสุริยะได้ ถ้าโลกจะออกจากระบบสุริยะ ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักจะอันตรธานหายไปทั้งหมด ทั้งนี้เพราะพลังงานที่สิ่งมีชีวิตบนโลกใช้นั้น ล้วนมีดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิด ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เช่น พืชอาศัยดวงอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสง และสัตว์กินพืชเป็นอาหาร ส่วนสัตว์กินเนื้อ ก็กินสัตว์กินพืชอีกทอดหนึ่ง ในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อโลกเคลื่อนห่างจากดวงอาทิตย์เรื่อยๆ อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆเช่นกัน ลดลงจนกระทั่งโลกทั้งใบ ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แหล่งความร้อนทางธรรมชาติเพียงแหล่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ จะได้มาจากการสลายตัวของชิ้นส่วนที่เป็นธาตุกัมมันตรังสี ที่เกิดจากการแตกตัวของโลกที่หลุดวงโคจรออกมา สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจยังยื้อชีวิตต่ออยู่ได้อีกระยะหนึ่ง แต่มันก็จะตายในที่สุด สิ่งมีชีวิตที่เติบโตได้ดีในสภาวะสุดขั้ว หรือที่เรียกว่า เอ็กซ์ตรีมอร์ไฟ นี้ อาจไม่ได้ต้องการพลังงานในการดำรงชีวิต แต่สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนส่วนใหญ่จะอันตรธานหายไปทั้งหมด ความร้อนที่เกิดจากการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีนี้ จะช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกให้อยู่ประมาณลบสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียส ซึ่งบรรยากาศจะเข้าสู่ภาวะเยือกแข็ง ทิ้งให้โลกทั้งใบ ดับสลาย และโลกน้ำแข็งก็จะแตกกระเจิงไประหว่างดวงดาว เซริออตตี้ยังกล่าวต่ออีกว่า หากเรามองไกลไปในอนาคต ในท้ายที่สุดแล้ว ก็มีเหตุปัจจัยให้ระบบสุริยะของเราได้รับผลกระทบอย่างสาหัส ซึ่งโลกอาจจะถูกทำลายไปทั้งหมด นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าเส้นทางการเดินทางของกาแล็กซีของเรา จะซ้อนทับกับเส้นทางของกาแล็กซีแอนโดรเมดาในรอบ สี่พันห้าร้อย ล้านปี ซึ่งแอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซีขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด หมายความว่าจะเกิดการชนกันของกาแล็กซีทั้งสอง ซึ่งการชนกันในครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ในสองกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่ง การชนกันของกาแล็กซีทั้งสองนี้ จะไม่ส่งผลใดๆต่อดวงดาวต่างๆ หรือระบบสุริยะของเรา เนื่องจากในอวกาศมีช่องว่างระหว่างดาวที่กว้างใหญ่มาก มันจะเป็นไปได้มากแค่ไหน ที่ดวงดาวต่างๆที่ห่างกันนับล้านกิโลเมตร จะพุ่งเข้ามาปะทะกันอย่างดุเดือด และเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเหมือนในหนังไซไฟ หรือในกรณีที่สอง การชนกันของกาแล็กซีในครั้งนี้ จะเป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงของดาวหลายล้านดวงภายในกาแล็กซี ซึ่งอาจเป็นไปได้ที่จะส่งผลกระทบใหญ่หลวงถึงระบบสุริยะของเรา เราไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ นอกจากนี้นักดาราศาสตร์ยังมีการคาดการณ์อีกว่า ดวงอาทิตย์จะมีการขยายตัวจนเขมือบโลกทั้งใบในอีก ห้าพัน ล้านปีข้างหน้า ดังนั้น โลกของเราจะออกจากระบบสุริยะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องกังวลใจไปอีกนับพันล้านปี เพราะกว่าที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของมนุษย์ อาจนำพาให้เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บนดาวเคราะห์ดวงไหนสักดวงในระบบสุริยะอื่นก็เป็นไปได้